สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โครงการของ Arcadia Beach Continental นะคะ โครงการคอนโดมิเนียมสุดหรูและทันสมัยตั้งอยู่บนพื้นที่ทำเลทองอย่างถนนทัพพยาซอย เจ็ด เดินทางสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นโดยพาหนะส่วนตัวหรือรถยนต์โดยสารประจำทาง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมพื้นที่บริเวณรอบๆโครงการกันค่ะ Arcadia Beach Continental มีพื้นที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่นะคะ พื้นที่สระว่ายน้ำจำนวนทั้งหมด สามพันห้าร้อย ตารางเมตร มาพร้อมกับพื้นที่อาบแดดบริเวณรอบๆโครงการค่ะ มีห้องออกกำลังกายที่ทันสมัยพร้อมอุปกรณ์แบบครบครัน และมีพื้นที่จอดรถบนชั้นใต้ดินที่มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเช่าหรือซื้อคอนโดมิเนียมสามารถติดต่อได้ที่ Arcadia Properties นะคะ รับรองว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆออกมาอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ